สวัสดีค่ะ โอ้ หนาวมาก 1 องศา หนาวมากค่ะ น้ำแข็งพึ่ง มันคล้ายๆน้ำแข็งอะค่ะ แบบเขาเพิ่งละลาย เมื่อคืนนี้ติดลบ ดูนี่คะ ดู เย็นมากค่ะ วันนี้สาวเรณูไม่ได้ใส่สามตัวแล้วนะคะ วันนี้สาวเรณูใส่สี่ตัว ถุงมือสอง กางเกงสี่ อ้าว ดูแอปเปิ้ล นี่สาวเรณูไปเอาถังมาอีกแล้ว วันนี้สาวเรณูก็จีทำอีกวันหนึ่งค่ะ แล้วพรุ่งนี้ทำงานแล้ว เราจะเอาไปใส่ถังลูกงามๆไปแจกเพื่อน ดู โอ้ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ กับลูกดกๆนะคะ โอ้ย นู่นน่ะ ลูกงามงามค่ะ อุ้ย ฝั่งนี้ลูกใหญ่ใหญ่ ลูกใหญ่นะคะนี่ โอ้ ลูกใหญ่มาก ลูกสวย ดูสิคะ งามเนาะ โอ้ย สาวเรณูก็ไปล่อเพื่อนๆเนาะค่ะนี่ เอา ตอนนี้ก็เอาตรงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวสาวเรณูมาใหม่เด้อ วันนี้คงมาทั้งวันแหละ มาเหมือนเดิมค่ะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ โอ้ย หนาวเย็นชื่น หนาวเยือก โอ้ย สวัสดีค่ะ